เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้าวที่คลังสินค้า ห้า เอ พื้นที่อำเภอนางรอง พบข้าวเสื่อมคุณภาพกว่า สามพัน กระสอบ และข้าวปลอมปนอีกกว่า สองพัน กระสอบ จากทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพัน กระสอบ ล่าสุดเดินหน้าตรวจต่อ คาดอาจพบข้าวเสียเพิ่มอย่างน้อย หนึ่งหมื่น กระสอบ ครอบครัวเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีที่ถูกข่มขืนแล้วฆ่าโยนศพลงจากรถไฟ ขอบคุณรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จับกุมผู้ต้องหาได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่กลุ่มคุ้มครองสิทธิ์มอบเงินเยียวยา หนึ่งแสน บาท ด้านดาราสาวปนัดดาวงผู้ดีและนักศึกษารณรงค์ให้คดีข่มขืนต้องโทษประหารชีวิต โดยนำร่องที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จรวดที่กลุ่มฮามาสยิงมาจากฉนวนกาซาลูกหนึ่ง ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลยิงสกัด และระเบิดกลางอากาศในเมืองโฮลอน ขณะมีงานฉลองสมรสเมื่อคืนวานนี้ ทำให้แขกเหรื่อที่มาในงานวิ่งหนีกันโอลหม่าน หลังได้ยินเสียงไซเรน และตามด้วยเสียงระเบิดของจรวดบนท้องฟ้า
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่